วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปกินกุยช่ายตลาดพลูบอกเลยว่าจะมารีวิวทุกร้านที่จะหาได้ในตลาดพลูเลย เดินตะลุยกันทั้งวันจะเป็นยังไงก็เชิญรับชมได้เลยครับ
โคตรอร่อยจริง
กุยช่ายที่แท้ทรูเหรอ มาทุกคนวันนี้ไอเนจะพาไปตะลุยกิน
เจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
กุยช่ายตลาดพลู
โอ้รับรองว่ามีหลายเจ้ามาก
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่ากุยช่ายตลาดพลูเจ้าไหนอร่อยที่สุด
เฮ้ยมีเกณฑ์การตัดสินยังไง
เอาตัวกูเป็นหลักเลย คือผมต้องบอกอย่างนี้ตัวผมเนี่ยเป็นกุยช่าย lover เลยชอบกินกุยช่ายมากแต่ได้ข่าวว่าร้านเด็ดก็คือพ่อหนุ่มผมยาวแต่วันนี้ไม่มาโทรคุยกับเขาแล้ว
วันนี้วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เราจะรีวิวเยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ตรงนี้นะมันก็จะมีกุยช่ายอยู่สองที่ที่ผมเห็นนะตรงเนี้ยคือตรงนู้นกุยช่ายนู่น
เดินไปเดินเดินเดิน กุยช่ายสะพานหัน
สะพานหันกับที่มีคนต่อคิวตรงนั้น
เฮ้ย
ร้านเล็กๆตอนเย็นนี่โอ้โหยาวเป็นกิโล
จริงเหรอ หมายถึงคนต่อคิว
<laughs>
ไอ้เน่มึงทิ้งกู กุยช่ายเจ๊เจี๊ยะกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ45 บาท
เอากล่องหนึ่งครับ
ได้ครับ
นี่ถือว่าโชคดีนะที่มาตอนนี้ถ้าตอนเย็นเนี่ยพี่ยังไงนะ
คิวแน่นเลยครับ
โอ้คิวยาว
เอาจริงเหรอเอาคิวแน่นเหรอ
ยาวเป็นกิโลเลยนะ
อร่อยไหมครับ
น่าจะไม่ผิดหวังนะคะ
โอเค
เจ้าต่อไปนะนี่เลยเจ๊
เจ๊เอง
ใช่
ไป
ร้านนี้ก็จะเป็น location นี้เลย
อันนี้กล่องเท่าไหร่ครับ
ลูกละ8 บาท
ลูกละ8 บาทอันนี้เปิดมานานยังครับ
ประมาณ50 ปีอ่ะ
50 ปี
50 ปี
ตั้งแต่เจ๊เองสาวๆอยู่เลย
อ๋อตอนนี้ยังสาวอยู่
71แล้วค่ะ
71เปิดตั้งแต่50 ปี
ผ่านการแบบบ่มเพาะของกุ้ยช่าย
ไอ้ง่ายกูยังไม่ตายจากชาติที่แล้วเลย
<laughs> คนก็ต่อคิวกันเยอะอยู่นะครับ
อันนี้เนี่ยขายมากี่ปีแล้วครับ
อันเนี้ยต้นตำรับมันอยู่ที่สะพานหันขายมา50 ปีแล้ว
50 ปี
อันนี้สาขาที่สอง
อ๋อมาจากสะพานหัน คือเขาบอกว่าตอนนี้มันเหลือแต่อันไม่สวยเหลืออันแตกๆแล้วเพราะว่าร้านนี้ขายดีเขาขายจะหมดแล้วอะ
นี่เปิดกี่ปีแล้วครับผม
ปีนี้ปีที่4
ปีที่สี่
ปีที่ 4
นี่เขาบอกความอร่อยยาวนานกว่า45 ปี
แต่เขาบอกผมเปิดมา4 ปีนะ
อันร้านนี้เขาอาจจะมีร้านก่อนหน้านี้
อันนี้คือไม่เกี่ยวกับในคลิปครับ
เดี๋ยวอยาก
อันนี้คือส่วนตัว คือโบชอบกินกุยช่ายทอดมากไอ้ทอดแบบกลมๆเนี่ยทอดกรอบอะเห็นที่ไหนเป็นไม่ได้เลย
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้วจัดซะหน่อย
และอีกร้านน่ะที่อยู่ใต้สะพานนะครับร้านอาม่าเงก
ต่อไป ไปจัดไป
เอาเป็นยังไงดีก๊อฟ
มีกล่องเล็กกล่องใหญ่จ้า
อันนี้ขายมากี่ปีแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้วจ้ะ10 กว่าขึ้น
อ๋อ
แม่ก็80
80 ปีคือสูตรอะ80 ปีเฮ้ย
อันนี้กล่องเล็กเหมือนกันอ๋อเหมือนกัน
มึงไปถามหามากทำไมล่ะ
อาม่าไงเขาไปเที่ยวจ้ะ
ไปเที่ยวแล้ว
อ๋อครับผม
ก็คือเขาเป็นคนคิดสูตร80 ปีแล้วไปเที่ยวแล้ว
อ๋อไม่ใช่ครับ
ข้างกันเลยครับผมใต้สะพาน
ห้างกันเลยห้างกันเลย
อันนี้ขายลูกเท่าไหร่ครับ
ลูกละ8 บาทค่ะร้านเจนี่นะคะ
เจนี้ลูกละ8 บาท
ค่ะพัดลมมาค่ะดูค่ะที่นี่จะแป้งบางที่สุดกุยช่ายร้อนๆค่ะบนบางนาแล้วไปส่งสิงคโปร์นะคะ
โอ
เดี๋ยว้ป้าจะน้ำจิ้มราดเลยนะ
เอายังไม่ต้องลากก็ได้ครับ
ยังไม่ว่างกินใช่ไหมเดี๋ยวป้าจะใส่กล่องไปให้นะ
ได้ครับ
ลูกค้าเขาชิมแล้ว15เจ้าเพราะของป้าผ่าน
โอ
น้ำจิ้มผ่าน
้ อันนี้เรามาถึงร้านหลีป๋องงิก
เออร้าน100 ปี
เขาบอกว่าเป็นร้านที่เปิดมามากกว่า100 ปี
โอ้โห
ก็คือผมอาจจะเป็นลูกหลานเขาในชาติที่แล้วอ่ะคือยังไม่ตายเลย
จริง
ไปเราไปดูผมอยากมาร้านนี้มากเพราะว่าเขาบอกว่าการันตี100 ปีขายมา100 ปีไปเอง
โห จัดไปพี่ไป
จัดไปสัก7-8 กล่องไป เชี่ยร้านลับวะ
นี่ขลังนะ
ร้านลับวะ
ขนาดอยู่ในมุมอย่างนี้ยังมีคนมาซื้อเราแสดงว่าต้องมีชื่อขนาดไหน
เอาล่ะเขาก็ต้องมีดิชื่อร้านอ่ะ
ลูกละเท่าไหร่นะคะ
ลูกละ7ลูก
เอาสัก5 ลูกเนาะ
เอา 5ก็ได้ครับ
ยินดีเลยลูกขา
เอา5 ลูกค่ะ
อันนี้ขายมานานยังครับ
ยินดี นานแล้วค่ะลูกขาที่นี่เราโม่ข้าวนะลูกเราใช้ข้าวสารนะโม่ มันจะนุ่มและหอมเดี๋ยวลูกลองทานดูมันจะติดใจเลยนะคะ
ครับโอ
ค่ะนี่ค่ะมันจะนุ่ม
้
กลมๆเลย
นุ่มนะคะลูกนะ
เห็นก็นุ่มแล้วอะ
ค่ะคือที่นี่เราจะใช้ข้าวสารอย่างทั่วไปเดี๋ยวมาเขาจะใช้แป้งสำเร็จคือแป้งผงอะแป้งถุงแต่ที่นี่เราเอาข้าวสารมาโม่ข้าวสารเม็ดๆเนี่ยมาโม่
ครับ ครับ
โม่แล้วมาปั้นเป็นกุ้ยช่ายลองทานดูนะลูกนะติดใจแป้งสีเดี๋ยวเอาเบอร์ไปด้วย
ได้เลยครับ เริ่มที่เจ้าแรกครับผมเจ๊นะเจ๊เกีย
เอาล่ะ เบเกี้ยปัญหาเราไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราเอาความอร่อยหรือไม่อร่อยนะ <laughs> อยู่ที่ชื่อ
อยู่ที่จำชื่อไม่ได้เพราะว่าชื่อวรรณยุคเขาเนี่ยออกเสียงยากมาก
ใช่เกือบทุกร้านเลยนะเพราะว่าแบบแนวคนจีนอ่ะ
ใช่เจ้านี้เนบอกว่ามากินบ่อยมาก
ผมกินประจำแต่ผม
มาเรามาดูกันที่เนื้ออุ้ยเนื้อแป้งน่ากิน
เนื้อแป้งนี่
เราหยิบมาเลยเราหยิบกันเลย
ดูนุ่มนิ่มเลยนะ
อุ้ย เราตัดแบ่งครึ่งกันเลย
ตัดง่ายไหมพี่เหนียวไหม
อุ้ยนุ่มนุ่มมาก
นุ่มเลยเหรอ
เจ้านี้ดูนุ่มมากและเรากินเนี่ยเราต้องใส่น้ำจิ้มเขาเลยเว้ยเพราะว่าความอร่อยมันอยู่ที่น้ำจิ้มกับตัวเขา
โอ้ย เอาอยู่ที่น้ำจิ้มด้วยเหรออ๋อ
กุ้ยช่ายอย่างเงี้ยส่วนน้อยที่จะไม่กินน้ำจิ้มมันต้องกินกับน้ำจิ้มเลยเว้ย
อ่า
เอาเยอะเอาน้อย
ถ้า เอาเยอะ
เอาเยอะอันนี้มา
เอาเยอะมา
เออ
ระวังกระดาษระวังกระดาษมันจะเปียกแล้วก็ มันจะกินไม่ถึงอันสุดท้ายปะหรือยังไง ก็เอาแบบพอดีพอดีอ่ะไม่ท่วมอ่ะ
งั้นพอดีพอดี
โอเคโอเค
เหยาะให้มีรสชาติอ่ะ
ไก่สู้เอาสู้เอา หมุนมือหมุนเอา ได้ไหมเยโดเป็นตากล้องแล้วป่ะ
โอเค
เจ้าแรกเจ้าแรก
โอเคครับพอแล้วครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
เจ๊เกี้ย
เจ๊เกี้ย
เจ๊เกี้ยโอ้ปวดหัวไป
เฮ้ย
เพื่อเราดูแป้งมันอาจจะแบบตันๆดูไม่ค่อยนุ่มไม่ค่อยมันดูนุ่มแต่มันดูเยอะ
ครับ เออ
แต่พอกินเข้าไปอ่ะแป้งนุ่มมาก
นุ่มและละมุนอ่ะ
นุ่มแล้วก็ค่อยๆละลายแต่อันเนี้ยผมรู้สึกว่าไส้อาจจะไม่ได้เยอะมากในความรู้สึก
<laughs> เฮ้ย อ่าใช่ใช่
คือกัดไปแป้งอันเนี้ยแนวแป้งหนา
อืม
คนชอบกินแป้งอาจจะชอบแล้วนุ่มแล้วก็ตัวน้ำจิ้มเนี่ยออกไปทางหวานหวานอาจจะไม่ได้เผ็ดมาก
ครับ เออเออไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมาก
เน้นเป็นเบสหวานแล้วก็เค็มนิดหน่อยมาเจ้าต่อไปครับผม
โอ้
ร้านเจ๊เองฮะดูแป้งบางดูแบบฟู
เออ
ฟูฟูอยู่ข้างบน
แล้วไส้ข้างในก็แบบเหมือนทะลักออกมา
แบบเหมือนทะลักทะลักอันนี้ร้านนี้เขาบอกว่าสูตรเนี้ย80 ปี
<chuckles> จริงปะเนี่ย
ก็คือนานอ่ะ80 ปีนะครับผมร้านนี้อยู่ใกล้ๆร้านกุยช่ายสะพานหัน
อ่าอ่า
คืออันเนี้ยมันไม่เหมือนเป็นไส้เว้ยเหมือนแบบเหมือนแป้งกับไส้มันผสมรวมไปแล้วอ่ะนึกออกป่ะปกติมันก็จะเป็นแบบกลมๆแล้วไส้อยู่ข้างใน
อ่า กลมแล้วไส้อยู่ข้างในเป็นก้อนๆโอ้ยขอบคุณครับ
อันนี้ไป ปึ๊บว้าวโอเค
เอ
ว้าว
เอ
เจ๊เองไป
เองหนึ่งสองสามสี่ <laughs>
<laughs>
ถ้าเทียบกับร้านแรกแป้งไม่ได้นุ่มขนาดนั้น
คือแป้งไปทางหนาและอาจจะไม่ได้นุ่มมาก
อืม
ทางรสชาติไส้แล้วก็รสชาติน้ำจิ้มมันออกไปในทางจืดไม่ได้เข้มแบบเข้มข้นเลย
อืม อ่าใช่ใช่
อาจจะเป็นเพราะสูตรเขา80 ปีสมัย80 ปีที่แล้วคนเฒ่าคนแก่เขาอาจจะกินรสชาติไม่ได้เข้ม
<chuckles> กินจืดกินจืดหน่อยอืม
อาจจะไม่ได้กินรสจัดเท่าปัจจุบันเท่าเรา
อ่า
คือเราเอาเบสเป็นพื้นฐานเนี่ยเราเอาตัวเราเป็นพื้นฐานเรากินรสจัดอันนี้มันออกไปทางจืดๆกุยช่ายสะพานหัน
<chuckles> ใช่ครับ อ่า
ซึ่ง original เขาไม่ใช่อยู่ตลาดพลู
เขาบอกว่า
เขาอยู่สะพานหัน
อยู่แถวเยาวราชอ่ะเขาคงอ่านอ่ะ
อยู่แถวเยาวราชแต่มาแข่งในตลาดพลูเอาดิคือแบบดู
อื มเป็นไงครับ
มีความเหนียว
อ่า
มีความเหนียวมีความแบบและเนี้ยลูกละ15 บาทด้วย
เฮ้ย <chuckles>
ถือว่าค่อนข้างราคาสูงกว่าเจ้าอื่นนิดนึงนี่ก็
ราคาสูงราคาสูง
เฮ้ยดูโอเคอยู่แป้งดูแบบกำลังน่าอร่อย พอกูกินมันก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยกุยช่ายสะพานหันครับผม
สะพานหานะไป เป็นไงพี่ก๊อฟ
เราปิดกล่องไหม
อืม
คือแป้งแบบว่าไม่นุ่มไม่เหนียวสากๆแล้วรสชาติแปลกเพี้ยนมากอะ
อืม จริง
รสชาติเพี้ยนมากน้ำจิ้มก็เพี้ยนอะคือแบบรสชาติเพี้ยนจัดเลยอะ
เออ
งงรสชาติอันนี้งงมาก
<laughs> ป้ายก็ใหญ่สุดซะด้วยนะ <chuckles>
หรือว่าเราชินกับการเป็นกุยช่ายตลาดพลูแล้วอันนี้มันคนละสูตรตลาดมันเป็นสะพานหัน
อา โอ้โฮคนเขานิยมไม่เหมือนกันเหรอ
มันเพี้ยนรสชาติเพี้ยนมากเลย
<laughs> มันเพี้ยนมันเพี้ยน <chuckles>
มันเพี้ยนไปต่อครับผมเจ้าต่อไปครับทุกคน
เจ้าต่อไปครับ
ป่าป้าเตี้ยมซิมอ่านผิดขออภัยเจ้านี้เนี่ยเราไปซื้อเขาบอกว่ามันมีการแตกๆไม่สวยแล้วเขาเลยแถมให้
ทิม อา แถมให้อันหนึ่งแล้ว
ลูกละ15 บาทนี่เขาแถมให้มาลูกนึงลูกแบบเบอร์เริ่มเบอร์เทิมไส้ทะลักหมดแล้วนะ
เขาบอกว่า <chuckles>
ถ้าเราแบ่งครึ่งนี่มันจะใหญ่มากๆเลยนะเว้ย
ใช่พี่
ดูดิเอาง่ายๆใหญ่สุดในบรรดาทั้งหมดแล้ว อีกมันยังไม่ถึง อีก
พอละมั้ง
พอป่าป้าไป ร้านนี้ตัวกุยช่ายอ่ะอร่อยนะรสชาติแป้งรสชาติไส้
อืม
ดีน้ำจิ้มเนี่ยออกไปทางค่อนข้างจืดเลยจืดแบบจืดถ้าเอาน้ำจิ้มเจ้าอื่นมากินอ่ะโอ้โห
จริง
perfect นะ
ใช่
เจ้านี้กุยช่ายถือว่าดีแต่น้ำจิ้มอาจจะจืดๆไปนิดนึงลูกละ15 บาทแต่ผมถือว่าคุ้มสุดใหญ่ที่สุดในทั้งหมดที่เรารีวิวเลยใหญ่
ใหญ่ ขนาดกินครึ่งนึงยังแบบเต็มปากอ่ะ
โอ้โหอิ่มตอนนี้อิ่มจุกอ่ะเฮ้ยถือว่าไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
อืม อืม
อาจจะรสชาติน้ำจิ้มอาจจะถ้าคนกินรสจัดจะใส่เยอะกว่านี้หน่อย
อ่ะใช่
กำลังอร่อยเลยเจ้าต่อไปครับผมร้านอาม่าเง็กใต้สะพานนี้จำได้สูตรอา
<chuckles>
ม่าเขา
ใหญ่อยู่นะ
ไปเที่ยวแล้ว
มันเป็นก้อนอ่ะแล้วเนื้อน่าจะอร่อยอ่ะ
ดูแบบนุ่มๆอ่ะนุ่มๆอ่ะ
เออ
โหย
โอ้โห
ตัดคือรู้เลยมันไม่ มันแบบมันนุ่มมากเว้ย
โอ้ย
เนี่ยดูข้างในดูดิดูนุ่มมากดูนุ่มมากเอาไปเราพยายามทำเป็นแอ่งให้ได้รสชาติของน้ำจิ้มมากที่สุด เห็นไหมอีกหน่อยเอาพออาม่าไปแล้วนะแต่สูตรจะทิ้งเอาไว้
เอ ให้ลูกให้หลานได้สืบทอดต่อ เป็นไง ผมต้องค่อยๆกินละ
มันมากเลยมันแบบมันติดปากเลยตอนนี้
<chuckles>
จุดเด่นของอาม่าเลยเว้ยน้ำจิ้มม่าอร่อยมากน้ำจิ้มม่าจัดเลย
ใช่ครับ น้ำจิ้มมีรสชาติ
น้ำจิ้มอาม่าคือดีจัดเลย
เป็นไงครับ
คือรสชาติเข้มข้นมากแล้วแบบว่าฉุนๆแล้วเหมือนแบบรสชาติพริกความเผ็ดอะไรเงี้ยมันมากำลังดีเลยอ่ะมันไม่ได้จืดมันไม่ได้อะไรอ่ะแล้วความหอมความอะไรของน้ำจิ้มอร่อยมากแล้ว
อืม ได้ ดีเลยดีเลย
แต่ตัวกุยช่ายเนี่ยมันอาจจะแบบมันๆไปนิดนึงเขาอาจจะใส่น้ำมันทาน้ำมันเยอะไปหน่อย
อืม อืม อืม
มันกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกว่าเลี่ยนๆไปนิดนึงเจนนี้
เดี๋ยวนี้ ดูจากรูปลักษณ์
กุยช่ายอ่ะ
ข้างนอกนี่ดู
หุยน่ากิน
น่ากินนะ
คือผมเป็นคนชอบกินแนวแบบแป้งบางๆซึ่งเจ๊เขาบอกว่าเขาส่งสิงคโปร์
เออเออเออ อืมอืมอืม เอาส่งออกสิงคโปร์ <chuckles> เป็นไงพี่
อ๋อแล้วแบบว้าวเทียบแป้งเขาบางมากเว้ยแล้วแบบ ดูมีความแบบ
ใส
ดูมีความใสอ่ะเนี่ยดูดิ
โอ้โห
อันนี้ลูกละ8 บาทอันนี้เอาช้อนตัดคือนุ่มมาก เฮ้ยโอเคนะเนี้ยเดี๋ยวไป
โอ้
อ่า
ส่งออกจากสิงคโปร์
ส่งออกสิงคโปร์
ส่งออกไปดิส่งออกจากที่ไหน
ส่งออกไป
เป็นไง
เฮ้ย เจ๊ทำพิษนะมึงเฮ้ยเจ้านี้
เป็นยังไงพี่
ถือว่าอร่อย
เออเออเออ
ในความรู้สึกผมถือว่าอร่อยแป้งนุ่มเหนียว
ถูกต้องแป้งนุ่ม
นุ่มเหนียวแต่มีแต่น้ำจิ้มเนี่ยที่กินเนี่ยน้ำจิ้มมันอาจจะไม่ได้เข้มข้นมาก
<chuckles>
ขนาดมึงกินไปเยอะนะ
<laughs> ใช่
หรือว่าเข้มข้นเพราะมันใส่เยอะหรือยังไง
<chuckles> ใช่ไม่ใช่
อันนี้ผมรู้สึกว่าตัวกุ้ยช่ายอ่ะ
อืม
อร่อยแป้งแบบนุ่มแบบ
ครับ ใช่
คือแป้งหนากำลังดีเลยนุ่มๆ
ยอมรับเลยดีดีดี
หอมๆแต่ไส้อาจจะไม่ค่อยไม่ได้ปรุงมาก
เออ
ตัวไส้นะตัวกุ้ยช่ายแล้วก็น้ำจิ้มเนี่ยออกไปทางยังไม่เข้มข้นเมื่อเทียบกับร้านแรกนะอันนี้เราเอาร้านแรกเป็นเบสก่อนนะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
เพราะว่าร้านแรกมันความเข้มข้นมันแบบกินแล้วมันฉุนๆเข้มๆ
<clears throat> ใช่ครับ
แต่อันนี้มันยังมีความจืดแต่โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะสำหรับเจ้านี้
ดีนะดีนะดีนะ
ส่งออกสิงคโปร์คนสิงคโปร์อาจจะไม่ได้กินรสจัด
อ่าก็ถูกอ่ะก็เป็นเหตุผลที่ดี
อาจจะเป็นไปได้ เฮ้ย ลีปองเง็ก
เอ้ย
ลีป๋อเง็ก
ลีปองเง็ก
อ่าป๋อลี่ป๋อเง็ก
ชื่อยากมากเลย ร้านนี้ตำนานคือเขาขายมามากกว่า100 ปี
เคมว่ะมีการเคมว่ะ
มีการเคลมอายุกันเกิดขึ้น
<chuckles>
ซึ่งคิดว่า มีความนุ่มๆเหนียวๆนะโอ้ยนุ่มนุ่ม อันนี้คือนุ่มเลยนุ่มเลยดูดิ
นุ่มเลย เย
ดูด้วยสายตากูบอกเลยว่าอันนี้อร่อย
้ นุ่ม
เอาอีก
อีกนะอีกนะ
ละ
โอเค อืมน้ำจิ้ม
มีความแปลกๆน้ำจิ้มไม่เหมือนน้ำจิ้มกุยช่ายทั่วไปอ่ะ
อืม
มันมีความที่มันเหมือนอะไรวะเหมือนอาหารจีนอะไรสักอย่างนึงอ่ะตอนนี้เหมือนเรากินอาหารจีนเราไม่ได้เหมือนเรากินกุยช่ายเว้ย
เออ ผมนึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันคือยังไง
รสชาติน้ำจิ้มมันงงมากเลยตัวกุยช่ายเนี่ยออกไปในทางนุ่มแป้งนุ่มแต่ไส้
โอเค แป้งถือว่าแป้งถือโอเค
เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวผมนะอาจจะยังไม่เข้มข้นอาจจืดแบบจืด
อ่าโอเค
ตัวไส้อาจจะจืดมึงมองว่าไง
ผมมองว่าแป้งอะตัวแป้งอะนุ่มเลยแป้งสูสีกับร้านแรกเลยนะ เออแล้วก็ตัวไส้อะ จืด
แต่แป้งอันนี้อร่อย
อืม
อันเนี้ยแป้งมันมีรสชาติ
อืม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 
อันนี้ตัวแป้งพอกินเข้าไปอ่ะแต่แล้วเคี้ยวๆอ่ะมันนุ่มๆเว้ยเราแต่แป้งรสชาติมันมีเว้ยมันมีรสชาติเฮ้ยอันนี้ถือว่าไม่แย่อันถือว่าอร่อยจิ้มอาจจะแบบไม่ได้ถูกปากเราไม่ได้คุ้นชินกับเรา
ใช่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  อร่อยอ่ะ เออ อาจจะเป็นสูตรเฉพาะเขาอะ
สูตรเฉพาะของ100 ปีเขาเขาว่ากันไปแล้วแต่คนจะชอบแล้วกันนะ
อืม
ร้านสุดท้ายครับผมร้านแป้นสี
ส่วนตัวผมชอบเป็นการส่วนตัวนะ เพราะว่าแบบเออมันคืออ่ะอย่างร้านอื่นจะอยู่แบบริมถนน หรือไม่ก็แบบตามสถานที่เลยแต่อันเนี้ยคือจะต้องเข้าหลืบ
ใช่ ลือเป็นแบบร้านลับเป็นคูหาข้างรถไฟที่แบบข้างทุกคูหาเนี่ยปิดหมดเลยแต่เปิดอยู่ร้านเดียวป้าขายอยู่คนเดียวแล้วป้าบอกว่าเขาใช้แป้งไม่เหมือนคนอื่นเป็นแป้งข้าวเจ้าเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น
เข้าซอย อืม เออ แล้วป้าขายอยู่คนเดียวนะป้าขายคนเดียวนะ เออ เออเอออะไรสักอย่างอ่ะ
โม่เอง
คือแบบโม่เองอะไรบ้างแต่ผมดูด้วยสายตาตั้งแต่เรียงมาผมรู้สึกว่าเจ้านี้แป้งดูน่ากินที่สุด
อ่ะ
มีความเป็นทรงไม่เละ
เฮ้ย ไม่หลุดนะ
ไม่หลุดไม่เละ
เออไม่หลุดนะ
นี่และก้อนแบบกำลังน่ารักมีความนุ่มเว้ย นุ่มและแน่นเครื่อง
เออแน่นเครื่องนะ
มีคอนเสิร์ตจัสตินบีเบอร์อยู่ตรงนี้
ไส้ข้างในถือว่าเยอะไหม
เยอะ ถือว่าแน่นๆไป
โอเค
พอ เฮ้ยเอาไงเนี่ยเฮ้ย เอายังไง
แม่งแตก แม่งแตก
เมื่อ โอ้โหหยดย้อยหยดย้อยดีๆอย่าทำตกนะ
โอเคโอเคโอเค ตกก็ตก
โอเค
เอ้ย
ไป แป้นสีร้านลับของเรา
จะเป็นเหมือนที่คิดหรือเปล่า
แป้นสีร้านลับของเราจะเป็นเหมือนที่เราคิดไหม
ใช่
ไปดูนะครับผม
หนึ่งสองสาม
เฮ้
เฮ้ยอร่อยนะ
ยอร่อย
เฮ้ยอร่อยนะน้ำจิ้ม
ขนลุกเลย
น้ำจิ้มไม่จืดน้ำจิ้มรสชาติโอเค
เป็นน้ำจิ้มในอุดมคติที่กุยช่ายควรจะเป็นน้ำจิ้มแบบนี้
ใช่
แป้งนุ่ม
แป้งมันใช่แป้งไม่เหมือนกับทุกร้านเลย
หอม แป้งไม่เหมือนทุกร้านที่เรากิน
อืม
แป้งมีความหอมหอมจมูกอ่ะหอมแบบหอมปลายจมูกเวลาเรากินเคี้ยวๆอยู่มันค่อยๆหอมค่อยๆหอมเนื้อตัวไส้กุยช่ายเนี่ยก็มีรสชาติน้ำจิ้มก็อร่อยเฮ้ยท้ายได้โคตร perfect เลย
เฮ้ยดีเนี่ยผมกำลังเคี้ยวไส้อยู่
ใช่มันเนี้ยเหมือนกุยช่ายมันจะติดฟันนะแล้วพอเคี้ยวมันมีรสชาติด้วย
ใช่ครับรสชาติอันอื่นๆหนักกว่านี้บางร้านที่มันแบบกัดไปมันจะจืด
เลย
เอาแล้วคลิปนี้ออน
เรามาสรุปกันดีกว่าเนให้เจ้าไหนที่เรากิน อร่อยที่สุด
พี่ผมให้ร้านเจ้านี้ว่ะ
เฮ้ยเชี่ย
จริง
ไอเนคิดเหมือนผมเลยว่ะ คือตอนแรกอ่ะเรากินอ่ะเจ้าแรกอ่ะเรารู้สึกว่าอันดับหนึ่ง
เพราะว่ามันทั้งสองอย่างทั้งตัวของกุยช่ายด้วยแล้วก็ตัวของน้ำจิ้มอ่ะ
แต่เจ้านี้แป้งอร่อยน้ำจิ้มอร่อย
อร่อย ขั้นอีกอ่ะ
ใช่คือน้ำจิ้มในปกติของผมคือเวลามันกินมันจะต้องมีความเปรี้ยวและความเค็มและความฉุนไม่รู้ว่าฉุนจากอะไรที่มันจะฉุนขึ้นจมูกแบบหอมๆหน่อยแล้วก็หวานตอนท้าย อันนี้คือได้เลยฉุนๆขึ้นจมูกแบบหอมๆแล้วก็หวานๆเค็มๆเปรี้ยวๆแล้วตัวแป้งหอมมากเชี่ยกูอวยป้าเขาปะเนี่ย
เพราะจากแบบจากไอ้นี่ได้ป่ะที่เขาบอกว่าอะไรนะทำแป้งเองอะไร
ทำแป้งเองโม่แป้งเองเป็นแป้งข้าวเจ้าเขาบอกว่าเจ้าอื่นเนี่ยยังไงไม่รู้เขาอาจจะใช้เป็นแป้งเป็นผงเป็นนู่นนี่แต่เขาอันนี้เขาเอาข้าวเจ้ามาตำมาอะไรสักอย่างของเขาอ่ะแล้วก็มาทำแป้งเองเฮ้ย
ดี
ส่วนตัวผมกับเนนี่คือความคิดเห็นส่วนตัวคนอื่นอาจจะยังไงไม่รู้เนี้ยเรามา test ได้มา test ให้ดู
ทุกคนก็ต้องมาลองชิมเอง
มันเป็นลิ้นแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนต้องมาลองชิม
แต่สองลิ้นผมนี่คือ
ความเห็นตรงกัน
โอเค
เจ้าอื่นไม่ใช่ไม่ดีแต่เจ้านี้ดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดแชร์และแท็กพี่แท็กเพื่อนแท็กพ่อแท็กน้องแท็กกันไปมาพากันมากินมาลองดูว่าจะคิดเหมือนผมหรือเปล่า
ครับผม
สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปกินก่อนละกัน
เจอกัน
ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองอะไร
อร่อยจริงอร่อยจริงแนะนำให้มาพิสูจน์ด้วยตัวเอง
ตลาดพลูนะครับ
ตลาดพลู
โหแล้วให้เขากินร้านนี้แล้วร้านอื่นนี่ยังไงวะ
ลองดูแล้วก็กินของอร่อยไปเลย เฮ้ย
โหเธอ โคตรอร่อย
กุยช่ายที่แท้ทรูเหรอโอ้ย โอ้โหเขียวตุ้ย
<laughs>